นี่เป็นเบบี้บรอกโคลีนะคะ เป็นบรอกโคลีสปราวเนาะ มันเก็บอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนี่แบบนี้ นี่ อร่อยนะ ลองถ้าตัดบรอกโคลีแล้วลองปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เวลาเขางอกออกมาใหม่ๆอย่างเงี้ย เอาไปทำกับข้าวคือดีงามมากค่ะทุกคน ตรงนี้มีอีกหนึ่งอัน ก้านเขาก็คือกินได้ด้วยนะ นี่ ลำบากนิดนึง มือนึงถ่ายมือนึงตัดนะคะ อืม ตรงนี้มีกะหล่ำ <laughs> เล็กนิดเดียว ไว้ ตายแล้ว เนี่ยถ้าเห็นแบบนี้ก็คือต้อง เนี่ยต้องรีบตัดเลย เพราะว่าแดดแรงๆอ่ะมันแก่เร็วมากทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา เย็นแล้ว ว่าจะต้องกลับบ้าน แถวนี้ก็มีโรยเม็ดเพิ่มเติมอยู่นะคะ น่าจะได้กิน อ่า ช่วง ช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ช่วงนี้ก็ถากหญ้าไว้แล้วนะคะ ก็คือถากแล้วก็จะไม่ได้เอาไปกองตรงไหนนะคะ ก็กองอยู่บนดินนี่แหละ ปล่อยให้ เอ่อ มันเหี่ยวแล้วก็เป็นปุ๋ยหมักไปในตัวนะคะ โอ้ แตงกวาทุกคน โห ใหญ่เบ้อเร่อเท่อ โห ลูกนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เพิ่งรดน้ำเสร็จหอบมากทุกคน เพราะว่าแดดมันร้อน แล้วก็ต้องปั๊มน้ำเอาค่ะ ต้องสูบน้ำเอาอะทุกคน เป็นแบบมือปั๊มเอา เดี๋ยวพาไปดู นี่แตงกวา เก็บ แตงกวาไม่ค่อยได้น้ำ ไม่ค่อยมีเวลามาลด ก็แบบ โอ้ย ต้องขอบคุณแตงกวานะคะ ที่อุตส่าห์โตให้ได้กินเนี่ย เนี่ย ก็ยังอุตส่าห์โตให้ได้กินเนาะ ทำงานห้าวันแล้วก็ว่างสองวันนะทุกคน โอ้ ไหนล่ะแม่คุณ อืม ก็ยังโตให้ได้กิน ใส่ถุง ใส่ถุง ลืมเอาถังสีฟ้ามาค่ะ เก็บเก็บเก็บ ก็สดๆแบบนี้เอาไปตำแตงก็อร่อยนะทุกคน นี่ ไซส์นี้ก็คือเอาไปตำแตงได้เนาะ อร่อย มันไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะว่ามันร้อน นี่ได้อยู่ ก็คือกินจริงจังมากทุกคน ปลูกแค่ไม่กี่ต้นแต่ว่าก็ได้ คือได้กินจริงกินจังมาก งงมาก <laughs> ก็ยังดีเนาะ ไม่ต้องซื้อ ซุปเปอร์ก็คือลูกหนึ่งประมาณห้าสิบเซนค่ะ แต่ว่าเขาจะปลูกในฟาร์มแบบที่เป็นลูกสวยๆอ่ะ คือลูกมันจะใหญ่ๆเหมือนแตงญี่ปุ่นค่ะ อืม อยู่นี่ ยังมีดอกอีกนะนั่นน่ะ <laughs> ก็คงจะได้กินเรื่อยๆ นี่ ดีงาม มาดูตรงนี้กันต่อ อุ๊ย ยังมีดอกอีกอ่ะ มีลูกเล็กๆด้วยทุกคน มันก็ถือว่าได้กินคุ้มอยู่นะ ซื้อต้นกล้ามาต้นละห้าสิบ เอ้ย ต้นละสามสิบเซนนะคะ ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็ได้กิน เนี่ย ยังติดลูกอยู่เลย อ่า มีอีกลูกหนึ่ง ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องคุยเบาๆ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนบ้านสวนมาจอย <laughs> คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คือเราไม่ค่อยเก่งภาษาดัตช์ค่ะ เราก็เลยแบบ อืม ชอบกระซิบคนเดียวเงียบๆนะคะ โอ้ย คน เราลืมเขาไว้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> ใหญ่มากเลย ก็โอเคนะเนี่ย มีอาหารกินทั้งอาทิตย์แล้ว ก็คือไปซื้อเฉพาะเนื้อสัตว์ทำกับข้าวค่ะ แล้วก็เนี่ยผักเราก็เก็บเอาในสวนค่ะ จะให้ดูถั่ว แก่หมดแล้วทุกคน แต่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะแวะมาเก็บอีกนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็จะวินเทจแบบนี้นะทุกคน กล้ามแขนก็จะใหญ่นิดนึง <laughs> คือจริงๆมันมีถังแบบนี้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมานะคะ กะหล่ำ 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 ถูกเก็บไปแล้วหัวหนึ่ง เก็บไปให้คุณยาย คน ทุกคนคะ มีใครช่วยบอกได้ไหมว่า ฟักทองแก่ประมาณเนี้ยมันเก็บได้หรือยัง เนี่ยหนวดมันแห้งแล้ว แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะ มันเป็นแบบเนี้ย คือมัน มัน มันเก็บได้หรือยังทุกคน แล้วลูกมันก็ใหญ่มากด้วย นี่คือสภาพสวนนะทุกคน คือเพิ่งเริ่มถางหญ้าไปแล้วก็เนี่ย ปล่อยให้เขาแห้งเพื่อว่าเราจะได้ทำปุ๋ยหมักนะคะ และนี่จ้าเพื่อนบ้านมีน้ำใจมากค่ะ เก็บมาฝากลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย อืมตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งนะคะ แดดคล้อยๆก็อากาศดีค่ะ แต่เมื่อกลางวันก็คือแบบ อื้อหือ ร้อนมาก นี่มีดอกดาวเรืองจ้า เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็พามาชมแค่นี้แหละ คลิปสั้นๆเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า